สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ และสนามในวันนี้เราจะได้ training dummy ไปนะฮะ ก็นี่จะเป็นทริปสุดท้ายของเซตสิบแล้วนะครับ สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน พี ซี หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม และล่าสุดปรับราคามาใหม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมฮะเริ่มต้นกันที่ สามสิบ บาทเท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย ต้นเกมครับผมมี Heartsteel สองตัวนะครับขาดอีกหนึ่งตัวมันจะมี หนึ่ง สอง สาม นะฮะที่เป็น augment เนาะจะได้ตัว หนึ่ง บาท สาม ตัว สอง บาท สอง ตัว แล้วก็ สาม บาท หนึ่ง ตัวมีโอกาสได้รุ้นเปิด Heartsteel แต่ต้นเกมอยู่นะครับปะลองดู มูลค่าของ augment นี้ก็ สิบ บาทนะครับถ้าไม่ใช้ก็ขายทิ้งอ้อเต็มเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวขายคอขี่ทิ้งไปนะฮะอ่ะลงเวลไปที่ สี่ แล้วก็โอเคได้มาโยเนะหนึ่งตัว ตัวอื่นๆที่ได้มาไม่ใช้ก็ขายทิ้งรอบนี้ผมสามารถเก็บเงินได้ สิบ บาทอยู่นะฮะก็เดี๋ยวขายบริไคเซอร์จะเป็น เก้า และถ้ารอบนี้ชนะอาจจะไม่ต้องขายเคซันเต้อีกหนึ่งตัวแต่ถ้าแพ้ก็ขายยกเบนซ์เนี่ยแหละ ก็พอจะคุ้มอยู่นะครับสำหรับ augment นี้อย่างน้อยได้เปิด Heartsteel ตั้งแต่ต้นเกมเลยแล้วก็ได้เงินเก็บละ สิบ บาท ส่วนไอเทมครับก็จะเห็นมีเป็นไททันมีเป็นบรัตเติร์ดนะครับสงสัยจะนั่นแหละ นั่นแหละโยเน่แหละโยเน่แหละคลาวไดเวอร์เหมือนกัน <laughs> รอบนี้ครับเจอกับจิงฮะเปิดมอเตอร์มาขั้นหนึ่งฮะลงมาเป็นนาแล้วใส่มาเป็นวายสองตัวผมมีลิเลียขึ้นสองดาวนะครับเอามาใช้ต้นเกมเผื่อจะได้ลดความเสียหายจากการฆ่าได้สักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับ ว้าว Heartsteel ห้าไปเลยฮะเอาเฟลิออสมาอย่างงี้ น่าจะได้เก็บกล่องทองนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าเราเปิดกันตั้งแต่ สองขีดหนึ่ง เลยเปิดค่อนข้างเร็วก็จะพอมีแต้มได้เก็บกล่องทองอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ Heartsteel ห้าด้วยลองดูว่ากล่องทองวันนี้เราจะได้กี่หัวใจ ไอเทมที่เราขาดนะฮะก็จะเป็นน้ำตาเลยครับเพื่อมาทำ Hand of Justice ให้กับ เอ ดี ที ใกล้หรือว่าถ้าไม่มีใครเอาตะหลิวผมไปเอาตะหลิวแล้วนะ เผื่อได้จบที่ Heartsteel สิบแต่ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเอามาดองไว้ก่อนอะรอบนี้ครับไปที่เวลห้าฮะได้เซตมาเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งฮะโยนเนะได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็จากวงล้อนะครับ ใส่ลิเลียสองดาวไปเพิ่มเติมนะฮะเจอกับแปดบิตครับดาวหน้าการเลนสองดาวถึกๆมาเป็น Headliner ด้วยฮะและได้ไอเทมซูเปอร์แฟนมาเป็นบอลมาครับเลือดเยอะมี Heart มาลดความเสียหายอีกโอ้โหเจาะเข้ายากก็ไม่น่าจะไหวนะฮะและก็รอบนี้เราจะได้เลือกแล้วว่าเราจะไปกล่องทองหรือว่าจะเปิดเลย ผมดูแล้วน่าจะสู้ใครไม่ได้ครับผมไปกล่องทองดีกว่าแล้วก็ตอนนี้ Heartsteel ห้าด้วยน่าจะเก็บได้เยอะนะอ่ะเดี๋ยวไม่เปิดผสานนะครับเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเอาตัวตีไว้ด้านหน้าตัวแทงไว้ด้านหลัง แตกหนึ่งฮะได้หัวใจมาหนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่วนคลิปฮะอันนี้ไม่แตกนะครับโอเค ไอเทมสวยเลยนะฮะ Titan Bloodthirst Hand of Justice ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะขาดสามบาทขาดสามบาทนี้เปล่าจะได้สี่สิบแล้ว โอเคไม่มีงั้นขายขายขาย อ่ะเก็บเงินครบห้าสิบเรียบร้อยนะครับในสามขีดหนึ่งก็ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ อ่ะแต่ครั้งที่สองฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหัวใจ และ augment ฮะมีอะไรช่วยเรื่องของ เอช พี หรือว่ากันตายได้บ้างไหม อ่า Last Stand นะครับ โอเคเวลหกแล้วนะครับ Last Stand นี่โอเคเลยเราจะเป็น เอ ดี ที่ใกล้เราจะได้เกราะเราจะได้ดูดเลือดเพิ่มเติมนะครับเป็น augment เหมาะสมกับตัว carry ของเราแต่จะยังไม่ทำงานนอกจากว่าเลือดเราจะเหลือหนึ่งก่อนนะ แต่ครั้งที่สามนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบสี่หัวใจน่าจะสามร้อยห้าสิบมั้งโดยประมาณ เวียโก้มาฮะอ่ะดึงมาไว้ก่อนเนี่ยนะฮะตัวถือของหรือว่าจะรอ Headliner มาก็ไกลๆตอนนี้เวลหกกับห้าสิบสี่แต้มกว่าจะไปแปดเผลอๆจะแตกก่อนฮะ แตกรอบสุดท้ายครับไม่ถึงสามร้อยห้าสิบนะฮะแต่สามร้อยสี่สิบหกครับซึ่งก็ในขั้นต่อไปมันต้องการสี่ร้อยนะฮะเดี๋ยวมาลองดูของข้างในกันดีกว่า เฮ้ยมีตะหลิวมีตะหลิวมีตะหลิวอยู่นู่นด้านบนมีใครเอาปะมาลุ้น Heartsteel สิบครับต้องการตะหลิวอีกหนึ่งนะโอ้โหงั้นก็มาเซตมาเอามาดองไว้ก่อนนะเผื่อได้ลุ้นสามดาวกับพี่เกมไป สามร้อยสี่สิบหกครับเปิดกล่องกันเลยดีกว่าฮะมาออกมาเป็นที่ถอดอ้อได้มา Kayn ฮะอู้ไม่เร็วผมขาด เอส เอล อีกตัวหนึ่งอ่ะผมจะได้เป็นไอ้นี่ละ Heartsteel เจ็ด งั้นเอาเซตไอเทมให้กับ Kayn ไปเลยแล้วกันฮะแล้วก็ไอเทมตรงนี้มาลองดูกันฮะเป็นไอเทมอันนี้ด้วย Artifact เนาะได้ Diamond Hand มากันตายก็ได้ครับแล้วก็อีกอันนึง Infinity Force น่าสนใจนะครับ Diamond Hand มันได้ เอ พี ได้ Infinity Force มาอีกนะครับก็ได้ เอ พี ได้ทุกอย่างได้ความถึกอ่ะผมว่าสองอันนี้ให้ Kayn แล้วก็เรามีที่ถอดอีกชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นดูดเลือดนะฮะ Kayn จะขาดดูดเลือดก็จะไม่มีไททัน ว้าวโอเคฮะ Heartsteel เจ็ดได้แล้วนะครับตอนนี้เอสเรียลมาละ ก็เรามีที่ถอดสองอันนะเดี๋ยวเราถอดไอเทม Kayn มานะฮะเอาไอเทม artifact ไปดีกว่าเป็น Hand of Justice เป็น Diamond Hand แล้วก็ Infinity Force นะครับอ่ะที่เหลือเดี๋ยวเอาแปะไปให้โยเดะนะฮะส่วนเลเวลต่อไปเราจะเปิด Edgelord นะครับก็จะเป็นเวียโก้รอเลย วันนี้คงไม่ได้ใช้เซ็ตแล้วมั้งขายดีกว่าเอาดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็มีกากัสกากัสน่าจะยังไม่ลงในเร็วนี้เอาดอกเบี้ยดีกว่าฮะรอบนี้ครับเจอกับแอนนี่นะครับ headliner และด้านหลังมีเป็นเคทลินเคตอนนี้มี เอ พี มากขึ้นครับโอ้โหและค่าได้ฮะไม่ต้องขายเลยครับได้ตังมาแล้วฮะโอ้โหสุดยอดตัวปั๊มตัง Kayn มาเร็วนี่ดีมากๆฮะเอามาปั๊มตังได้เพราะว่าในตอนนี้ฮะมันยังสามขีดเจ็ดอยู่ไงบางคนเขาแบบยังไม่สามดาว Kayn ยังพอสู้ไหว ลองดูไอเทมครับมีเข็มขัดบ้างไหม ผมอยากได้ Heartsteel มาทำสัญลักษณ์ครับแต่ไม่มีเข็มขัดเลยก็ลำบากเลยเหมือนว่าจะไปสิบ Heartsteel ไม่ได้ฮะไอเทมมาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นอกจากว่าจะหาแพนโดร่ามานะฮะอ่ะรอบนี้ฮะไปเวลแปดครับใส่เวโก้ไปเปิด Edgelord ขั้นหนึ่ง เจอกับ เค ดี เอ ฮะด้านหลังเซเลฟินยังสองดาวอยู่ครับโอเคยังไม่มีสามดาวแล้ว Kayn ยังพอสู้ไหวฮะตอนนี้ได้ Edgelord ไปแล้วก็ได้ความเร็วขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ยังฆ่าใครไม่ได้ครับตังยังไม่ออกมาฮะไดมอนด์แฮนด์ก็มาช่วยกันตายได้นิดหน่อยฮะโอ้โหแล้วติดกับไอโคนานนานเจาะไม่เข้าสักทีส่วนทางขวาเรามีโยเนฮะช่วยโจมตีครับช่วยเจาะเข้าไปและตอนนี้ไปถึงตัวเซเลฟินเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทางซ้ายอ่ะเพิ่งจะฆ่าไอโคไปเงินออกมาบาทหนึ่งจากไดมอนด์แฮนด์นะฮะเรียบร้อยครับชนะไปฮะ augment สุดท้ายผมอยากได้แพนโดร่าจังเลยพอจะมีมั้งไหมแพนโดร่าจะช่วยให้ชีวิตเราง่ายมากขึ้นครับโอเคถ้าซวยๆก็เป็นดัมมี่ก็ได้ฮะดัมมี่กระโดดเรามีสามตัวได้จากสนามหนึ่งตัวครับก็จะเอาไป stun นะครับอ่ะไปดัมมี่ฮะ ก็ไม่ต้องหา headline ใหม่ครับผมว่าไปแบบนี้ก็ได้ลองดูว่าแพ้ใครไหมถ้าไม่แพ้เราก็ไปนู่นเลยฮะไปเก้าไปสิบเลย headline ก็ Heartsteel อยู่แล้วนะครับวันนี้เราเล่น Heartsteel เจ็ดส่งท้ายกันหน่อยเซตสิบที่เราจะไม่ได้เล่นกันอีกต่อไปส่วนในรอบนี้ครับ unit เราค่อนข้างเยอะฮะมีทั้งหนวดมีทั้งหุ่นชนะไปฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดหัวใจครับขาดนิดเดียวนะจะหนึ่งร้อยหกสิบอยู่แล้วอ่ะเปิดออกมาฮะได้เข็มขัดมาแล้วครับได้ ไอ อี มาหนึ่ง โอเคผมได้สัญลักษณ์ Heartsteel มาแล้วหนึ่งอันขาดอีกสองอัน <laughs> เดี๋ยวรอดูว่าจะได้สามหรือเปล่าครับถ้าไม่ได้เราไม่ทำนะฮะเก็บเก็บไว้ก่อนอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับซิงค์ยังไม่สามดาวนะเลเวลเจ็ดแล้วน่าจะไม่ได้ reroll แต่เป็น twin นะอาจจะ reroll นู่นอะเวก ไอเทมไม่มีตาหลิวแล้วงับเสียดายจัง อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาเป็นเอสเรียลแล้วกันนะฮะจะมาลุ้นสองดาวผมไม่อยากสุ่มก็เอสเรียลเราจะมี ไอ อี ฮะใส่ได้หนึ่งอันเนาะที่เหลือยังไม่รู้จะใส่อะไร เซตมาเป็นสองดาวครับ ไอเทมแท้งยังไม่ได้คิดเลยฮะ <laughs> เออไม่มีคาถาฮะขาดไอ้นี่ดีกว่าเจาะเกราะเวทนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเอาให้เอสเรียวไปก่อนครับ ไอ อี หนึ่งอันแล้วก็มันจะเป็นเวียโก้บัตเติร์ดไปสักอันหนึ่งปะเดี๋ยวโยเนะจะขาดน้ำตาเลยครับ Hand of Justice รอบนี้ครับเจอกับนานะฮะสามดาวขึ้นมาแต่ก็ดองตัวสี่บาทด้วยเต็มไปหมดเหมือนกันนะฮะทั้งเอสเรียวทั้งเซตนะแต่ไอเทมมันน่าจะได้แค่เซตนะฮะไอเทมเอสเรียวน่าจะบิวยากหน่อยแต่ก็ไม่แน่นะเป็นน้ำตาอันหนึ่งอาจจะพอไปบูบัฟได้อะรอดไม่รอดครับรอบนี้ Kayn ผมแตกแล้วฮะด้านหลังเอสเรียวยิง skill ไปครับช่วยได้นิดหน่อยแล้วก็โยเนะเราสองดาวชนะไปฮะ รอบนี้ครับมีเป็นเคลเพิ่มมาตัวหนึ่งนะฮะเคลก็เอามาเปิดได้เป็นเอ็ดหลอดสี่แล้วก็อาจจะทำสัญลักษณ์เป็น pentakill ได้นะ โอ้ทีมนี้ก็เอสเลียววันนี้คนเล่นเอสเลียวเยอะจังเลยหยิบมาดองกันเต็มไปหมดผมจะขึ้นสองดาวได้ไหมเนี่ยขาดอีกตัวเดียวเองแล้วก็เจอกับบิ๊กช็อตนะฮะได้มาเป็นจินเรียบร้อยแล้วนะเราก็เจาะแนวหน้าเขาไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับอ่ะเก็บจินไปชนะไปฮะ มีเป็นยอลิกนะครับเอ่อผมสามารถลงยอลิกไปก็ได้แต่เราจะเสีย Heartsteel ไปหนึ่งตัวเพราะงั้นผมอยากได้ Heartsteel เจ็ดอยู่นะครับผมจะทำสัญลักษณ์ Heartsteel ให้กับยอลิกไปได้ เอช พี มา เล่นมันเนี่ยแหละเจ็ด Heartsteel อะร่ำรวยดี <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บไอเทมฮะของมันค่อนข้างเต็มแล้วก็ไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขายอาเฟไปสักตัวฮะ ลูลูมาขายทิ้ง อันนี้เอ็นวิวมาเอ็นวิวเราอยากได้น้ำตาไม่มีน้ำตาคาถาก็ไม่มีฮะเจาะเกราะเวทไม่ได้เจาะเกราะกายภาพก็จะมีแค่เอสเรียวที่ damage แรงๆไม่ก็โยนเนะอ่าติฟกบแล้วกันนะฮะ นี่คือเรายิงยาวไปสิบได้เลยนะเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดบาทไม่ต้องสุ่มต้องสุ่มอะไรละ อ่ะเดี๋ยวเอาไอเทมเพิ่มเติมให้กับโยเดนะฮะก็จะเป็น Bloodthirst สองอันมาช่วยเร่งดูดเลือดฮะมากันเวทด้วยนิดหน่อยแล้วก็สร้างโล่ได้ฮะอ่ะเจอกับอากาลิเฮดไลเดอร์นะฮะอากาลิเป็น True Damage แต่ก็เปิด เค ดี เอ มาขั้นหนึ่งกระจุยฮะฝั่งขวาผมกระจุยครับโยเดะแตกไปฮะเหลือทางซ้ายครับยังมี Kayn ไปล้วงแนวหลังเรียบร้อยครับเก็บไปได้ฮะแล้วก็อากาลิสุดท้ายอากาลิโดนยิงไกลเรียบร้อยเช่นกัน ร้อยแปดสิบหกก็ใจเปิดเลยออกมาเป็นอะไรเอ่ยโอ้ไอเทมเพิ่มเติมอีกสามชิ้นนะครับผมขอไปไอเทมแทงบ้างดีกว่าก็เดี๋ยวไปทาง Dragon Claw นะฮะเอามาเด้งเลือดเพิ่มให้กับยอลิกแล้วก็มันจะเหลือ Hand of Justice อันหนึ่งเดี๋ยวเอาให้เวโก้ก็ได้ฮะ นี่น่าทำไอโอดิกว่ะผมลืมมาเจาะกรอบเวทให้ Kayn ได้ตีง่ายๆหน่อยแย่เลยไม่มีเจาะกรอบเวทก็จะมีเนี่ยฮะเคลฮะช่วยเจาะได้นิดนึงอ่ะเอากัตเลตไปเลยครับรอบนี้ฮะเจอกับเซนติเนลครับด้านหลังลาพิษไฟไปอยู่กลางวงแล้วฮะ Kayn ของเราดูดเลือดกลับมาไม่ทันกำลังจะแตกแล้วก็เรียบร้อยฮะ Kayn แตกไปเหลือโยเนะอีกหนึ่งตัวฮะที่จะพอฝากความหวังไว้ได้อยู่ครับโยเนะเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ skill ดูดเลือดมาไม่ทันอยู่ดีแตกไปอยู่ดีแล้วก็เอสเรียวฮะไม่สองดาวสักทีแตกตามไปครับเหมือนว่ารอบนี้จะจบแล้วฮะเคลหนึ่งดาวไม่ไหวแล้วโอ้โหเกือบแตก โอ้ยิงยาวอยู่นะ Kayn ไปเวลสิบกันดีกว่า ผมต้องทำห้า Edgelord นี่ครับเดี๋ยวลองสุ่มดูอ่ะโยได้สองดาวสองตัวได้ Kayn มาหนึ่งตัวได้ยอริกมาหนึ่งลูเซียนมาหนึ่งมาเป็น Rapid Fire แก้ขัดก็ได้มา โอเค Kayn สองดาว แล้วเมื่อกี้พี่โอผมลืมโอเลย <laughs> โอ Edgelord วัวแต่มองหาริเว่นนะฮะโอเคนเคนอีกแล้วสวยเวียโก้อะเวียโก้เวียโก้มายังไม่สองยังไม่สองแล้วก็น่าจะได้แค่ pentakill หนึ่งนะฮะจะไปขั้นสองต้องใช้ห้าตัวหรือต้องหาสัญลักษณ์ขึ้นมาก็ลำบากอยู่อ่ะตอนนี้ Kayn สองดาวแล้วอะไรอะไรน่าจะดีขึ้นครับสูตรเลือดมียืนก็พอจะได้มีกันตายด้วยอ่ะเจอกับนาสามดาวเลยครับคลาวไดเวอร์เปิดมาขั้นหนึ่งแล้วเขามีเซตมาแล้วฮะเซตสี่บาทพุ่งมาหาเคลเลยครับแต่แนวหน้าของเขาหายไปหมดเลยฮะและตังเต็มไปหมดเลยฮะสุดยอด Kayn ความร่ำรวย มีสัญลักษณ์ Edgelord อยู่นะครับเป็น emblem หรือไม่ก็หยิบเป็น Kayn ฮะได้ลุ้นสามดาวจะขาดอีกสี่ตัวนะถ้าหยิบมา ผมขอเป็น Edgelord เลยกันนะลังเลอยู่เหมือนกันจะหยิบเป็น Kayn แต่ก็ Spellweave มันไม่ได้ใช้นะฮะ Edgelord มันยังพอได้ใช้ครับได้ความเร็วให้เอสเรียลก็ได้เนาะเอสเรียลมี ไอ อี อยู่จะได้ไม่ต้องหาตัว Edgelord เพิ่มเติมครับก็จบที่ห้า pentakill ตรงนี้แหละฮะแล้วก็ลูเซียนสามารถเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้หรือว่าใช้ก็ได้นะครับได้ Rapid Fire ขั้นหนึ่งอะอิลุยครับเพิ่มมาหนึ่งตัวซิกคงจะไม่เล่นนะครับช่องเต็มแล้วไม่อยากเคลียร์และยอริกครับขึ้นสองดาวโซน่ามาอีกหนึ่งข้ามไปลูเซียน Rapid Fire ไม่เป็นไรผมอยากได้ Heartsteel อยู่และ Kayn มาอีกหนึ่งตัวสวยงามฮะยอริกเพิ่มมาอีกตัวเลยครับอาจจะขายเคซันเต้ทิ้งไปก็ได้แล้วโอ้โห Kayn สองดาวสองตัวเลยครับอิราอีสองดาวครับจิน Big Shot เอามาเปลี่ยนก็ได้แต่ไม่น่าจะคุ้มครับล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนตังค์ไม่มีหมด ตัวแพงไปหน่อยอะรอบนี้ครับเจอกับ เค ดี เอ อากาลิ True Damage นี่ครับทางขวากระจุยเหมือนเดิมแต่ทางซ้าย Kayn เราสองดาวแล้วฮะเจาะได้ง่ายมากขึ้นนี่ครับโอ้ผมขาดเจาะเกราะ Kayn เจาะช้านิดหนึ่งครับอ่ะไปฮะเจาะไปถึงแนวหลังละ เอสเรียวยิงกระจุยไปแล้วก็ลุมลิเลียสุดท้ายครับเรียบร้อยตังเต็มไปหมดไม่ต้องล็อกแล้วจังหวะนี้ดึงเลยดึงเลยปลดล็อก อู้ยอลิกว่ะ ยอลิกก็มาเพิ่มเยริก็มาเพิ่มครับหมดแล้วฮะตัง เจอกับลาพิษไฟครับด้านหน้าเซนติเนลผมย้าย Kayn ไปทางขวานิดนึงครับจะได้ไม่โดนรุมยิง เดี๋ยวแตกตายก่อนแต่ก็คือไปถึงตัว damage เขาช้าเช่นกันนะฮะกว่าจะไปถึงครับอ่ะเรียบร้อยครับถึงเรียบร้อยแล้วก็เก็บไปเรียบร้อยครับ สี่ทีมสุดท้ายครับเปิดออกมาเงินทั้งนั้นฮะก็โอเคเลยกำลังต้องการเงินนี่แหละตอนนี้เงินสำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าเราเล่นตัวแพงมันไม่พอ โอ้ ได้ตำราคุณสมบัติครับเปิดออกมาอ่าน่าสนใจสุดน่าจะเป็นเนี่ยฮะการเดียนครับเอาให้อิริไปน่าเสียดายที่ไม่มีแพนโดล่าฮะตอนนี้ผมมีสามสัญลักษณ์เลยนะครับถ้าเรามีแพนโดล่านะเราจะให้แพนโดล่ารีหาฮาร์สติลครับจะมีโอกาสไปสิบได้เลย โอเคช่องเต็มเต็มเดี๋ยวขอเก็บทีละอัน ทีละอันอ่ะโอเคตัง ไปขายทิ้งฮะอันนี้น่าจะเอ็นวิว ก็เดี๋ยวเอาให้ตัวแท้งบ้างดีกว่านะฮะ Protector Wow มาครับห้าสิบบาทฮะยอลิกสองดาวสองตัวครับได้ลุ้นสามดาวเช่นกัน Kayn ขาดอีกสองตัวเท่านั้นนะ อ๋อเฮียหน้ามาก่อนและก็เวียโก้เพิ่งจะสองดาวอิราอิมาอีกหนึ่งตัวเวียโก้เอามาก็ได้ฮะเผื่อได้สามดาวครับและก็ยอลิกมาเพิ่ม Kayn มาเพิ่มครับขาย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 อ่ะขายเคียวไปขายโยเนะก็แล้วกันครับยี่สิบเปอร์แล้วมันช้าไปแล้วเท่ากับว่าผมขาดแค่ Kayn ตัวสุดท้ายครับส่วนยอลิกขาดอีกสองตัวฮะจะได้ห้าบาทสามดาวสองตัวในคลิปนี้เลยหรือเปล่าฮะจะร่ำรวยเกินไปแล้วนะเก็บตังค์สิบบาทครับค่อยว่ากันครับรอบนี้ฮะเจอกับเคทลินกุนซูเฮกเทคกันเบดแล้วก็บูบัฟด้วยครับอ่ะเรียบร้อยครับไม่ติดปัญหาอะไร มาสุ่มกันต่อครับอีระอีสองดาวสองตัวโอ้โหสามตัวแล้วเนี่ยได้ลุ้นสามตัวลูเซียนครับน่าจะไม่เกี่ยวกับเพื่อนแล้วฮะลูเซียน <laughs> โอ้เรียบร้อย Kayn สามดาวเรียบร้อยครับปิดจบสวยๆกับเซตสิบวันนี้นะฮะสุดยอดสุดยอดยังพอมีเวลาหายอลิกเพิ่มดีกว่ายอลิกขาดอีกสองตัวไปไป ไปไม่เจอ <laughs> ไปไปไม่มีโอ้อีกสองตัวยังเสียดาย รอบนี้ครับเจอกับทีมเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะแต่รอบนี้เจอของจริงแล้วเมื่อกี้เจอทีมโคลนเข้ามาแล้ว Kayn ปาดไปแป๊บเดียวเท่านั้นฮะจบเลยครับได้ตังค์มาเต็มเลย ลูเซียนสามตัว เอสเรียวฮะเพิ่งจะสองและลูเซียนใหม่ครับหรอโอ้โหขอยอลิกฮะยอลิกอีกสองตัวไม่ก็อีราอีก็ได้ฮะยอลิกอีราอีมีมั่งไหม อืมอีราอีพาเพิ่มอีกตัวฮะขาดสองตัวเช่นกันครับอีราอีฮะ อุ๊บอุ๊บไม่มีว่ะโอเคขายขายล้างบอร์ดหาเพิ่มอีกสักตัวจะมีไหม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 ไม่มีเลยขายขายขายให้หมดอะ โอ้โหไม่มีเลยตัวที่จะเล่นไม่มีเลยหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับไม่มีว่ะอดฮะ <laughs> เรียบร้อย แล้วก็เจอทีมสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้เล่นนะไม่ได้ดองตัวด้วยก็ไม่เจอจริงๆนะฮะเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วได้แค่ตัวเดียวโหนึกว่าจะได้เพิ่มอีกสักตัวเรียบร้อยครับจบครับ Kayn สามดาวตัวเดียวก็แบกได้แล้วครับ ปิดจบสวยๆกับเซตสิบเลยครับได้ Kayn มาเพิ่มในช่องอีกหนึ่งตัวตัวห้าบาทสามดาวฮะลาก่อยฮัสติลลาก่อยให้ไลเนอร์ครับเจอกันใหม่กับเซตสิบเอ็ดในคลิปต่อไปฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ